สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขฝาโลงแก้วหลวงพ่อสว่าง ตรงกับเลขท้ายธนบัตรในโลง พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่สำหรับใครที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ วันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยที่วัดคฤหบดีสงฆ์อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร กรรมการวัดและลูกศิษย์ได้เปลี่ยนผ้าไตรจีวรสรีระสังขารของหลวงปู่วิบูลย์วชิรธรรม หรือหลวงพ่อสว่างอุตโร อดีตเจ้าอาวาสวัด ซึ่งเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยจะทำก่อนการจัดงานวันครบรอบวันมรณะของหลวงปู่ทุกปี คือในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง สี่ กุมภาพันธ์ค่ะ ทั้งนี้นักเสี่ยงโชคต่างพากันส่องตัวเลขที่อยู่ในฝาโลงแก้ว เห็นเป็นเลข ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็มีเลขธนบัตรใบละหนึ่งร้อยที่วางอยู่ในโลงแก้วข้างสรีระสังขารของหลวงปู่ ซึ่งมีเลขท้ายตรงกันพอดี สองศูนย์เจ็ด และก็ยังมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ ทั้งอายุ เก้าสิบสี่ ปี จำนวนพรรษาที่ได้บวช เจ็ดสิบสี่ พรรษา และการมรณภาพเป็นปีที่ สี่สิบแปด แต่สรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย เป็นปาฏิหาริย์ทำให้ลูกศิษย์ต่างก็ศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ค่ะ โดยหลวงปู่วิบูลย์วชิรธรรม เป็นพระเกจิดังที่สร้างเหรียญปลอดภัย มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ที่สร้างไว้หลายรุ่น เกิดปาฏิหาริย์กับผู้ที่บูชา ทั้งเรื่องการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ การชนหนัก ซึ่งผู้ที่สวมก็แทบจะไม่ได้รับอันตรายใดๆ อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ